ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทอดพระเนตรการแข่งขันเทนนิสนัดพิเศษระดับโลก รายการ Back to Thailand ระหว่างราฟาเอลนาดาลกับโนวัคโยโควิช ค่ำวันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ทอดพระเนตรการแข่งขันเทนนิสนัดพิเศษระดับโลก รายการ Back to Thailand ระหว่างราฟาเอลนาดาลนักเทนนิสมืออาชีพ จากประเทศสเปนมือ 7 ของโลก และเจ้าของตำแหน่งแชมป์แกรนด์สแลม 14 รายการ กับโนวัคโยโควิช นักเทนนิสมืออาชีพจากประเทศเซอร์เบียมือหนึ่งของโลก โดยลอนเทนนิสสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมการกีฬาระดับชาติ และยกระดับการจัดการแข่งขันสู่สากล สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬาเทนนิส และเยาวชนที่สนใจกีฬาเทนนิส เพื่อพัฒนาตนเองสู่ความเป็นนักเทนนิสระดับโลก อีกทั้งเป็นการสร้างความรักความสามัคคี เป็นกิจกรรมที่ช่วยประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทย และสร้างความเชื่อมั่นด้านเศรษฐกิจ และการท่องเที่ยวของประเทศ ผลการแข่งขันโนวัคโยโควิช ชนะราฟาเอลนาดาล 2-0 เซต 6-4 และ 6-2 ภายหลังการแข่งขันเสร็จสิ้นทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระราชทานจานเบญจรงค์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 16 นิ้ว ที่สลักชื่อนักเทนนิส และคำว่า Back to Thailand แก่ราฟาเอลนาดาลและโนวัคโยโควิช เพื่อเป็นของที่ระลึกในการเดินทางมาร่วมแข่งขันในประเทศไทยในครั้งนี้ พร้อมกันนี้ทรงฉายพระรูปร่วมกันกับนักเทนนิสระดับโลก และคณะกรรมการจัดการแข่งขันด้วย